วัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะเรา มาแกะไข่ด้วยแล้วก็มาเล่นตู้มาเล่นของเล่นตู้เย็นด้วยนะ
ตู้เย็น ค่ะ
โอ้โห มีตู้เย็นด้วย
เออมันมีสองแบบหรือเปล่า
เริ่ม
มันมีสองแบบ ง <laughs> งเลยอ่ะ
เปิดดิตู้เย็นมีอะไรบ้าง เปิดตู้เย็นดูสิ
มาเดี๋ยวเดี๋ยวเรารีวิวอันนี้เสร็จเดี๋ยวเราก็มาเล่นอันนี้กันนะ
อืม
เอาอันนี้ออกก่อน
อันนี้ออกก่อนเนี่ย ตู้เย็นใช่ไหมในตู้เย็นมีอะไรบ้าง
อ่ะเดี๋ยวเราจะเปิดกัน ตั้งไหม
อ่าเลยตั้งได้อ่ะ
อ่ะพี่พิมพ์จับพี่พิมพ์จับไว้จับตั้งไว้
อ่าแกะเลยอ่ะพี่พิมพ์จับซิอ่า อ่าเปิดเลย อู
ของกิน้เต็มเลยกินได้เปล่า
แสดงว่าพรุ่งนี้เราไม่ต้องซื้อกับข้าวแล้วเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ของเล่นค่ะ
อ๋อเหรอ
เอาหลุดหลุดหลุด
โอ้โห นี่ของเล่นเต็มเลยวันนี้
อันนี้ก็
พอดีแล้วเราไม่ต้องไปบ้านหิมะแล้วมีของเล่นนะ ไปไหมพรุ่งนี้ <laughs> ไปไปไป อ่า
เอามันไปนี่หนูงอนแน่
โอ้
งอนแล้วไม่หาด้วยนะ
โอ้ โอ้โห
อ๋อมันใส่ได้ไหม
มันมีอะไรบ้างอ่ะแนะนำอ่ะน้องพีมแนะนำหน่อยแล้ว
มีไอศครีมเอ้ยเจลลี่อะไรอ่ะ
อะไรนะ
พุดดิ้ง ใช่ไหม
ดิ้งว้า
ปิ้งและอันนี้อะไรเอ่ย
เอ ไอศครีม
มี
ไอศครีม
คุกกี้
อู้ กีวี กีวีอะไรอีก
แล้วก็มี
มีอะไรเอ่ย
ขนม
ขนมอะไรเนี่ย อือหือ
เล
เด ทำไมเราถ่ายยากลำบากขนาดนี้ด้วย
อันนี้ก็จะเป็นนมมิ้ว มิ้ว
นมมิ้ว อือหือ นมกับมิ้วนี่อันเดียวกันไหมลูก
นมกับมิ้ว
ฮะ นมกับมิ้วนี่อันเดียวกันไหม
อันเสีย
อ้าวอะไรต่ออีกมีอะไรอีก
อันนี้ก็จะมีไอศครีม
อ๋อไอศครีม
ไอศครีมต้องแช่ไหน
อืม โอเคในตู้เย็นมีแค่นี้อ่าวันนี้มีอะไรมานำเสนอผู้ชมอีกมั่ง มีอะไรอีกมั่ง โอ้โหมีของเล่นฝั่งนี้ด้วย โอ้โหห้าอัน
ไข่ห้าอันค่ะ อันนี้นะคะเวลาเราหิวน้ำนะ
เอายังไม่เลิกฝั่งนี้นะ
<laughs>
โอ้มีอะไร
นี่นะคะเวลาเราจะหิวน้ำเราก็จะมากดน้ำตรงนี้นะคะ
อ๋อมีที่กดน้ำด้วย
จืดแล้วก็กินเลยค่ะ
อื ม
อันนี้ไม่ใช่ของจริงนะ
อ๋อเหรอเป็นของเล่นใช่ไหม
ของปลอม
อ๋อของปลอมอ่ะพี่พีมนำเสนอหน่อยเร็วมีอะไรอีกนู่นๆฝั่งนู้นฝั่งนู้น
แล้วก็จะมี
มีไอศครีมด้วยนะคะ
วันนี้ตอนเรา เราเดินทางมาเมื่อเช้าใช่ไหม เราเดินทางมาเราแวะกินข้าวกันแล้วเราไปกดตู้มาได้อะไรมามั่ง
ได้ไข่
นี่
มา ทั้งหมดสี่ฟองนะคะ
พิมได้ไข่สี่ฟองตั้งอยู่บนโต๊ะ
แล้วก็อันนี้
แตกตังโป๊ะ
ไปซื้อ
เหลือกี่ฟอง
อ่ะเอมี่เปิดเลย เปิดใบไหนก่อน
อ่าเปิดทีละอันอ่าเปิดรุ่นทีละอันเลยลูก
เอ็นนะคะ
มีอะไรบ้างอ่ะเปิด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 
ให้พี่พิมพ์
อึ๊บอ่าให้พี่พิมพ์แกะให้ให้พี่พิมพ์แกะให้
แม่นี่เก็บไว้ไหนอะคะ
เดี๋ยวนิ้วหัก อึ๊บอือหือ
อันนี้ใส่กระเป๋าไว้ ใส่กระเป๋า
มันคืออะไร
มันคือ
ลุ้นลุ้นตึงตึงตึงอะไรเอ่ อะไรเอ่ย มันคืออะไรเอ่ย
พวงกุ
โอ้ต้องต่อ
อะไร โอ้ต้องต่ออีก
อ่า
ภาระแท้
มันจะเป็นแบบนี้
ๆ มันเป็นอะไรเอ่ย ถ้ารวมแล้วเป็น
เหมือนชิงช้า
อ๋อ
ชิงช้า อ๋อ
ชิงช้า
เป็นชิงช้าของคิตตี้ โอ้ได้คิตตี้สีชมพู
ไม่ใช่
เอ่อมัน
เราไม่ได้คิตตี้
อ่ะเป็นอะไรลูก
นี่ขยับนี่
ได้
ชิงช้า
พี่พิมพ์จะตก
พี่พีมจะตกเตียงแล้ว เป็นตัวอะไรเอ่ย เป็นตัวอะไร อันนี้ตัวอะไร
ตัวเหลือง
ตัวสีเหลือง มันคือตัวอะไรให้ผู้ชมดูด้วย
<laughs> ชื่ออะไรนะ
ให้ผู้ชมดูด้วยมันตัวอะไร
ทายมาด้วยนะคะว่าชื่ออะไร
ตัวอะไรนะมูมู
ปอมปอมไหม
บอมบอม
ปอมปอม
<laughs>
มันต้องทุกคนทายมาด้วยนะคะถ้าเคยดูการ์ตูนอันนี้ก็บอกคนด้วยนะ
อ๋อ โอ
ไม่รู้เลย
้ ไม่รู้ชื่อใช่ไหม อ๋อแล้วพี่พีมรู้ชื่อไหมเนี่ย
ตายแล้วต้องต่อ
นึกไม่ออก
ตายแล้ว
โอ้ ยอ้าว อันแรกเรียบร้อย
เก็บไว้ทำก่อน
อ้าวอย่าเพิ่งอ้าวแกะอันต่อไปอันที่สองอันนี้วางไว้ก่อน
เก็บก่อนพี่พิมพ์พี่พิมพ์
อ่ะเอมี่แกะ
อ้าวอันที่สองพี่พีมกด
พี่พิมพ์เก็บ ได้ไหม <laughs> อันที่สองนะคะจะเป็น
อืม อันที่สองนะครับ
เอาไหนเดี๋ยวอันนี้ ที่เราซื้อจากเซเว่น
อันไหนเอ่ย อืม อู้ เมื่อกี้ยังซื้ออีกเลย
<laughs> นิ้ว นิ้วหัก
เมื่อกี้ยังซื้ออีกเลยที่เซเว่นเนี่ย กดมาแล้วยังซื้ออีก <laughs> โอ้โหจัดเต็มจริงๆ เอาแกะแกะแกะมันคืออะไร มันคืออะไรข้างในเป็นสร้อยคอทองคำหนักสี่สิบบาท
เออ
ไม่ใช่หนักสี่สิบบาทนะคะ
เล็บจะหัก
ระวังเล็บหักนะคะ โอ้ยโอ้ย
เล็บหักนี่ตายแล้ว
คุณแม่มีคัตเตอร์ไหม ถือให้แป๊บนึง รู้สึกว่าพี่พีมเราจะแกะไม่ออกแล้วครับผู้ชม
เราก็ต้องใช้พลาสเตอร์ค่ะ
ต้องใช้คัตเตอร์คัตเตอร์นี้ห้ามเด็กๆใช้ถูกต้องไหมคะ
ใช่ค่ะต้อง
เพราะว่ามันอันตราย
ต้องให้ผู้ใหญ่ทำให้อะ
ต้องให้ผู้ใหญ่ทำให้เพราะว่ามันคมนะครับเด็กๆห้ามเอาไปเป็นตัวอย่างนะครับ ต้องให้ผู้ใหญ่ทำให้นะครับเนื่องจากมันคมมากอ่ะพี่พีมแกะได้แล้ว
อ่ะ
เอาแย่งพี่พีมหมุนอีก
<laughs>
<laughs> ให้พี่พีมหมุนกัน
โอ้
อุ้ยให้พี่พีมหมุน
อันนี้นะคะเราจะตอกไข่
โอ้ยมีต่อไข่ด้วยมันไม่ใช่ไข่หรอก ให้พี่พีมเปิดสิ
ให้ตอกตรงนี้ได้ไหม
ว้าย ให้พี่พีม อ้าวพี่พีมแกะดิ
ข้างหลังเราจะเก็บไว้ยังไง
โอ้มาแล้วเอมี่มาแล้วลุ้นลุ้นลุ้น วุบโอ้โหมันคือลอตเตอรี่ <laughs> อ๋อไม่ใช่
มัน
เขียนว่าลูก
อะไรลูกอะไรเอ่ย
พี่เขียนว่าลูก
มันคือปากกา
ปากกาปากกาอะไร
มัน
ไฮ
เอ่ย
จะมีหลายแบบ
ไลท์
ไฮ
ค่ะ
ปากกาไฮ
ไลท์
มีสี
ไลท์
อื
ชมพูฟ้าม่วงค่ะ
ม
อู้ได้สติก
อ๋อเอา
แต่เราได้สี
เกอร์
เอาไปทำอะไรเอ่ย
ม่วง อุ้ยมีสติกเกอร์ด้วย
แล้วก็ลูกอม
อืม
เอาเอาเก็บไว้ดีกว่า
โอ้โห เดี๋ยวกล่องตั้งเป็นร้อยได้แค่นี้เหรอลูก อืม
เอามาแกะไข่ต่อไ
แล้วก็
ผมรู้แล้ว
ป
เหลือสามฟอง
ต่อไปเดี๋ยวผมจะเลิกกองถ่ายเดี๋ยวเราไปผลิตของเล่นแบบนี้ขายกันดีกว่า <laughs> โอ้โห
หนูก็ หนูก็กลัวเหมือนกันนะคะกลัวแบบทุกคนไม่ได้
ฮะ
กลัวทุกคนไม่ค่อยเยี่ยม
ว้าย อ่ะอันต่อไป
อันที่โชว์อันที่โชว์ไว้ตรงนี้
โอเคอันต่อไปอันอันไหนที่ว่าเราหยอดมาจากที่ห้างอันไหน
ทั้งหมดเลยค่ะ
สามอันอ้าวน้องพรีมแกะลุ้นเลยอันต่อไปเป็นอะไรเอ่ย
อืมเลย
อ่ะลองแกะสิ
ปัง
ปังออกไหมไม่ออกครับ ออกไหมเอมี่แกะไม่สำเร็จสัก
หมดแรง
มี
อัน
หมดแรง
อ่ะให้พี่พรีมแกะให้อีกแล้ว ปึ้งออกแล้วออกแล้วมันคือ
มัน
ตัวอะไร
อะไร
แม่ใส่
ตัวอะไรเนี่ย
เหมือนแมว
ตัวอะไรลูก
แต่ใส่ชุด
ตัวที่พากันวิ่งหนีไหม
แม่ฉลาม
แมว
มันคืออะไรอ่ะไหนมาดูดูใกล้ๆนกเพนกวิน
ไม่ใช่
นกเพนกวิน
แกะไหม
ไม่ใช่
เอาไม่ใช่เหรอตัวอะไร
มันอันนี้มันแมวฉลาม
ปลาฉลามข้ามแมว
อะไรเนี่ย
ปลาฉลามกินแมว
แมวอะมันแต่งตัวเป็นฉลาม
อ๋อเอานึกว่าปลาฉลามกินแมว
อ่ะ
<laughs> โอเคอันต่อไปค่ะลูกนี่อัน
ใช่
นี่
นี้เอมี่จะเปิดได้ไหมพี่พรีมเปิดอย่างเดียวเลย เอา
อันนี้แล้วกัน
ตัวนี้อะไรตัวนี้อะไร
อุ้ยมันเหมือนนี่เนี่ย
หมุนเหมือนอะไร
มันเหมือนคีแบร์เลยค่ะ
นะเอาหมุนออกสิ ฮึบ ฮึบ
เหมือนทองคำอ่ะอันนี้เห็นแล้ว
หมุนได้ค่ะ อ่ะหมุนฮึบอ่าไม่ออกแล้วเดี๋ยวฟันหัก พี่พรีมเปิดอีกแล้ว
วันนี้หนูจะได้นี่ไหมคะ
อืม
เอมี่หมุนไม่ออกสักอันเลยครับ อันนี้พี่พรีมก็เจองานช้างอีกแล้วครับ
อ๋ออันนี้
หมุนหมุนหมุน ความพยายามอยู่ที่ไหนความพยายามอยู่ที่นั่นฮึบออกแล้วอ่ะมันคือตัวอะไร
อะไรอ่ะ มันเหมือนเคเบ
มันคือตัวอะไร
ตัวหมีค่ะ
ไหน
หมี
หมีหรือกบ
หมี
กบ <laughs> เอาหมีเหรอเอา
ไม่ใช่หมี
ร่วง
ทำไมทำไมป๊าป๊ามองเป็นกบอ่ะ
อ๋อมันคือตัวปั๊มค่ะ
นี่
อ๋อตัวปั๊มอ๋อ
ข้างล่าง
ปั๊ม
ปั๊มเป็นหมี
ปั๊มเป็นหมี
อันสุดท้าย
อันสุดท้ายแล้ว
โอ้โห อ้าวอันสุดท้ายคืออะไร
คืออะไร
โอ้โหอันนี้เปิดได้ด้วยไม่ใช่แอบเปิดแล้วเหรอ
โอ้อันนี้เปิดได้
คุ้มไหมเนี่ยอันเนี้ย <laughs> ตั้งหกสิบบาทโอ
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะอัน้นี้อะไร
ย
อะไรอ่ะ
อันนี้ตัวอะไร
นกหวีด
นกหวีด
ลองเป่า
เป่าดิเป่าดิ
อือหือ
<laughs>
<laughs> โอ้โหไม่ออกด้วย
แล้วมัน มันไม่ใช่เหรอ
มันไม่ใช่เหรอใช่ต้องแกะสติกเกอร์ออกก่อนมันถึงจะดัง
มันคืออะไร
ยังไม่ได้แกะสติกเกอร์หรอกแกะก่อน
<laughs>
มันคือนกหวีด โอ้โห
เราได้ยินเสียงลูก
เอา เอา
<laughs>
เอมี่จะต้องแกะสติกเกอร์ออกก่อน
เฮ้ยนั่นนั่นนั่น
รู้แล้ว โอ้ยจะเป่าดังไหมเนี่ย โอ้ยดังแล้ว โอ้ ตายแล้วเพิ่งเป่านกหวีดเป็น
นี่ต้องทำอย่างเงี้ย
อ๋อ โอ้พอดีเราไม่ได้นอนกันแล้ววันนี้ เป่านกหวีดจนตีสาม
เป่าทั้งคืน
โอ้โหสรุปวันนี้ได้อะไรมั่งพี่ Preme ไล่มาให้หน่อย
ได้
มีตัวอะไรตัวเริ่มจาก ตัวนี้
นี่
ที่
คือปลาฉลามกินแมว
จะเป็นที่ปั๊มอย่างเงี้ยค่ะนี่มันจะติดอย่างนี้
ปลาโลมากินแมวนะครับแล้วก็มี <laughs> อันนี้ตัวอะไรหมูมู่โอ้ไม่ใช่
นี่ โมโม่ละมั้ง อ่ะนี่นะคะเดี๋ยวเราจะปั๊มให้ดู
อันนี้อันนี้คืออะไร อ๋อปั๊มตาปั๊มยังไง ปั๊บ ออกไหมออกด้วยโอ้ยอย่าเผลอไปปั๊มแขนขาตัวเองนะลูกมันล้างไม่ออก ประทับตาโอ้โหเป็นรูปอะไรเอ่ย
นี่ไง
รูปอะไรเอ่ย
นี่เหมือนเดิมค่ะ
โอ้โห สวย อันนี้พี่ Preme ต่อเป็นอะไรเอ่ยเป็นชิงช้า
ชิงช้าไม่ต้องต่อ่เวลานะ
นี ต้องใช้เวลานานในการต่อ
แล้ว
นี่พี่ Preme ก็ชอบต่อ
นี่
<laughs> นี่เดี๋ยวดูพี่ Preme นี่สองอัน ดูพี่
เดี๋ยวเราจะมาลองแกะอันนี้รอไว้ก่อน
Preme จะต่อ <coughs> อ่าลองแกะสิ อันนั้นคืออะไรเอ่ยปากกาหมึกซึม
ไฮไลท์
เอาไฮไลท์ แกะออกไหม อันนี้ดูพี่ Preme ต่อด้วย
นี่
อ่าดูสิ มันใช้ยังไงมันกินเหรอลูกเอากินไหม
เอาไว้เขียนค่ะ
เขียนอะไรอ่ะทีนี้
เขียนก็ได้
เขียนกระดาษ
ห้ามเอาไปทาปากนะลูก
ทาปากไม่ได้นะ
ไม่ไม่ชอบอ่ะ
<laughs> ทาที่นอนก็ไม่ได้นะลูกนี่ทากระดาษได้อย่างเดียว
ลองดิลองดิ
อืม
นี่ค่ะมันจะเป็นอย่างเงี้ย
ไหนทาสิ
มันจะเป็นน้ำอะค่ะแต่มันจะไม่ค่อยออก
อ๋อสีเมจิกอันละหกสิบบาท อืม <laughs> เราไปเปิดร้านขายของเล่นกันดีกว่าไหม <laughs> ดูง่ายเหลือเกิน
จะเป็นเงี้ยค่ะ นี่มันจะเป็นอย่างนี้
โอ้โหอ่าดูพี่ Preme กำลังมีความพยายามในการที่จะต่อโอ้มือสั่นใหญ่แล้ว
นี่ค่ะมันจะเป็นอย่างนี้ค่ะ
โอ้โห
นี่มันจะต่ออย่างนี้นะคะถ้าไม่ใช่
อืม เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะรีวิวโรงแรมกันตอนเช้า รีวิวอาหารเช้าวันนี้เรามานอนที่ไหนนะ Preme
ที่พัทยา
พัทยาบ้านผีสิงหรือเปล่า
ฮะ
บรรยากาศดูวังเวงมากเลยเดี๋ยวผู้ชมดูข้างๆนะ
มองเอง
อืมบรรยากาศวังเวงมากเลย แล้วได้ข่าวว่าห้องนี้เคยมีคนเสียชีวิตอยู่ในห้อง
เดี๋ยวคืนนี้นอนรวมกันหมดนะ
เดี๋ยวดูแม่หลอนแล้วครับ
คืนนี้นอนรวมกันหมดนะ
รู้สึก รู้สึกว่ามันจะมีเสียงแปลกๆตอนกลางคืนนะครับ แล้วกระจกนี้ มีที่มา
เอาเข้าไปเอาเข้าไป
<laughs> น้อง Preme เป็นคนที่กลัวกระจกมาก ใช่ไหม
อันนี้มัน fake news ไหม
อ๋อเฟกนี่ <laughs> พี่ Preme กลัวกระจกใช่ไหม
เขาบอกว่าไม่ให้กระจกตรงปลายเท้า
อ๋อ อ๋ออุ้ยพี่ Preme ต้องมานอนฝั่งนี้ จะได้ไม่ตรงปลายเท้า ตอนนี้ประกอบสามชั่วโมงครึ่งเสร็จไปแล้วครับ สามชั่วโมงผ่านไป เพิ่งจะได้หัวมันนะครับ
ว้าวอ่ะ
<laughs> ปึ๊บนี่นี่นี่อีกฝั่งนึงอีกฝั่งนึง
โอ้
อืมโอ้เป็นรูปร่างแล้ว <coughs> มีไหมมีไหมอีกฝั่งนึงอยู่นี่ ฮึบ เอาแต่มันมีหลายอันเหรอ มันมีหลายอันเหรอ
ร้อนอ่ะ
อันนี้มันเป็นชิ้นส่วน
อ๋อให้เกินมาใช่ไหมเผื่อมันหายใช่ไหม เสร็จแล้วโอ้โหเอ้าทำไมมันไม่เท่ากัน <laughs> ทำไมมันยาวไม่เท่ากันลูก
จริงจัง
โซ่มันไม่เท่ากัน
เออ
ปะ
เออ โอ้ยไม่ได้นอนแล้วเหรอมั้ง
ร้อนอ่ะ
ร้อนนะ โอ้ยไม่ได้นอนนั่นแหละวันนี้ <laughs> ดูความพยายามของพี่พรีมผูกชิงช้า ต้องทำอะไรผิดสักขั้นตอนหนึ่งมันถึงยาวไม่เท่ากัน อ๋อ
โซ่มันยาว
โซ่มันยาวไม่เท่ากันไงลูก นี่มันมีตัวถอดโซ่อยู่ ตัวปรับโซ่ พอแล้วมั้ง <laughs> เดี๋ยวข้างห้อง
พี่พิมพ์ร้อนอย่างเดียว
เดี๋ยวข้างห้องเขาจะหลอนครับลูก อ่า พี่พรีมใส่ให้เท่ากัน ความความพยายามอยู่ที่ไหน ความพยายามอยู่ที่นั่นครับ น้องพรีม อะไรไอ้แท่งยาวหายไปไหนแล้ว มาแล้วมาแล้ว จะสำเร็จแล้ว สำเร็จแล้ว เย้ อ่ะตบมือพี่พรีมหน่อย
อันนี้ตัวนี้
ชิงช้าสวรรค์เสร็จแล้ว เอาน้อง อูเสียบตูดเลย <laughs> เอาแกว่งชิงช้า ติ้วนิ้วติ้วนิ้ว
อ่ะเอมี่แฟง
แกว่ง
แกว่งชิงช้าให้น้องด้วย เรียบร้อย
แล้วเราจะเก็บไว้ไหนอ่ะ
อ้าว <laughs> ก็เอาเข้ากล่องสิลูก
แล้วพวกนี้ล่ะ กล่อง
เออ เอาใส่กระปุกไว้เหมือนเดิมแล้วก็ปิดฝาไว้ ใส่กระเป๋าอย่างเร็วเลยอู้ดู <laughs> อ่า โอเค วันนี้เรา เรา วันนี้เรามาพักที่ไหนครับ น้องพรีม
วันนี้นะคะเราก็มาพักที่โรงแรมซีบีชนะคะ
โอ้ แค่ชื่อโรงแรมนี้ก็หลอนแล้วนะลูกนะ <laughs> ก็ อ่า บรรยากาศสบายๆอยู่ข้างริมหาดใช่ไหม ก็ตอนเช้าๆเดี๋ยวเราจะพาไปดูบรรยากาศของโรงแรมนะครับ เพราะวันนี้เรามาเย็นแล้ว
อะไร
คือมัวแต่หาที่พักกัน ไปเลือกมาเจอแต่โรงแรมหรูๆนะครับ ห้องสามพันสามพัน พอมาเจอตรงนี้โรงแรมร้อยห้าสิบบาทแล้วรีบเข้าเลย <laughs> โอ้โห อ่ะดูบรรยากาศโดยรอบนะครับ บรรยากาศ
เนี่ยดู
น่ารักดีครับ
ไปนวดเนี่ยค่ะ
แล้วก็ ข้างล่าง อ่า ให้ดูบรรยากาศยามราตรีข้างล่างนะครับ
กระเป๋ายัง
อยู่ อยู่ริมหาดเลยนะครับผม
กระเป๋าแม่อยู่ไหน
ซ้ายมือจะเป็นหาดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสระว่ายน้ำ อ่า อันนี้เป็นสระว่ายน้ำนะครับผู้ชม แล้วก็ตรงนี้จะเป็นนวดนะครับ สถานที่ของโรงแรมจัดไว้รับแขกมีนวด แล้วก็มีสระว่ายน้ำ นะครับ สระว่ายน้ำเสร็จทางนู้นก็จะเป็นถนนครับ ทางออกไป อันนี้ก็จะติดกับโรงแรมใหญ่ๆนะฮะ อีกหลายๆโรงแรมเลย นะฮะ เราพักอยู่ใจกลาง เอ้ย อยู่ริมหาดกันเลยทีเดียวครับ บรรยากาศสุดยอดจริงๆครับ ส่วนทางนี้จะเป็นทะเลนะครับผม ริมหาด โอ้โห บรรยากาศยามราตรีสวยจริงๆครับผม อ่าเดี๋ยวเราไปดูตอนเช้ากันเดี๋ยวเราจะรีวิวอีกทีตอนเช้านะครับผม
ได้ของใหม่ลืมของเก่าเลย
อ่า อ่าเด็กๆโบกมือบ๊ายบายก่อนแล้วเจอกันตอนเช้าบ๊ายบายเจอกันตอนเช้าครับ
อ่าบ๊ายบาย
ตอนนี้เราเก็บของขึ้นรถกันนะคะ ไงมั่ง
เราจะไปเที่ยวเลย
หลับสบายไหมเมื่อคืน
ฝนตกหนักมากเลยค่ะ
โอ้โห
ไปทะเลไม่ได้แล้วค่ะทุกคน
ดูบรรยากาศ ที่พักนะครับโรงแรมนะครับที่เรามาพักเมื่อคืน เสียวมากครับทุกคนเห็นไหมครับ กิ่งไม้มันตายเยอะมากแล้วเมื่อคืนฝนตกทั้งลมทั้งอะไรโอ้โหแล้วมันหักลงมาแล้วด้วยครับนี่นะสองกิ่ง แต่มันไปเกี่ยวอยู่กับ ต้นของมันอยู่ยังไม่ร่วงลงมานะครับ เป็นบุญมากเลยนะไม่งั้นเรียบร้อยเลยรถ โอ้โหวันนี้วันนี้ใส่ชุดอะไรเนี่ยอุ้ยตัวต่อลูกอย่าไปใกล้อย่าไปใกล้นะมันมีพิษนะไปเดินเดินเดิน
ไปใกล้มัน ไปไป
ตัวต่อนะครับอันนี้มีพิษนะฮะ
ไม่ใช่สัตว์ทุกตัวจะน่ารักหมดนะ
<laughs> พี่พี
พี่
พี่พีไม่รู้ว่าตัวอะไรไง
วันนี้นะคะ
อ่ะไปเดินไปก่อนเดินไปก่อน ไปเลย
วันนี้นะคะจะไปทะเลไม่ได้เพราะว่าทรายมัน
คือบอกนึกว่าแมงเต่าทอง
เละ
โอ้ ต้องดูก่อนนะลูกอันตรายนะ วันนี้เราจะไปทะเลกัน
ไม่ได้ค่ะทรายมันเละ
ทรายมันเละใช่ไหมโอ้อุตส่าห์ใส่ชุดกะลาสีโถ อดเลยสิ
ไม่ฉันไม่ชอบไปทะเลฉันชอบไปแต่บ้านนะ
โอ้
ใครทำใกล้เลย
อ่ะเลี้ยวซ้าย
ผู้ชายก็คือ
ไปเดี๋ยวซ้าย
เลี้ยวซ้ายค่ะ โอ้บรรยากาศ
ออกกำลังกายค่ะออกกำลัง
โดยรอบของที่พักนะครับ
นกจะเล่นน้ำนกจะเล่นน้ำ
น้องจะเล่นน้ำเฉย
เขามีกฎว่าต้องเล่นน้ำก่อนกินข้าวเช้าไม่ใช่เหรอน้องพีม
สัตว์เด็กเยอะเยอะเปล่า
<laughs> นี่
งง
นะครับ นี่มีสระฝั่งนี้ด้วย นี่ครับที่พักเราเมื่อคืน เราจอดรถด้านหลังครับพอดีมา ลูกค้าเยอะวันนี้ต้องไปพักทางด้านหลัง ตอนนี้เราเดินมา รับประทานอาหารกัน <coughs> ตอนนี้เราอยู่ ที่เช็คอินของ โรงแรมใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ เราจะมาเช็คเอาท์ออก
เช็คเอาท์ออกแล้วก็ไปกินข้าวแล้ววันนี้เราไปไหนกันต่อโปรแกรมต่อไป
โปรแกรมต่อไปเนี่ยจะไปทะเลค่ะ แต่ว่าถ้ามันแฉะเนี่ยเราจะไม่เอ่อไม่ลงไปนะคะ เราจะอยู่แค่ขอบขอบ
โอ้ อยู่ที่ขอบขอบแล้วก็เรา
แล้วก็ไปบ้านหิมะ
ไปบ้านหิมะกันโอ้อ่ะไป เดี๋ยวเราไปรับประทานอาหารเช้ากันก่อนค่ะลูกเดินบันไดก็ได้ลูกเดี๋ยวมันเลอะ <laughs> เดินบันได โอ้ อ่ะไปเดิน นี่ครับ อ่ะเดินเลยเดินเลย ครับ นะครับ โอ้ พี่พรีมไปปิ้งขนมปังอยู่ คุณแม่กินอะไรกันนี่ โอ้เอมี่มากินอาหารเช้าของที่นี่แล้วทำไมต้องไปซื้อของเซเว่นมากินนะคะ
ถ้าสวย
อ๋อเหรอ
จะต้องไม่ต้องเลือก
อ๋อ เดี๋ยวกินซีเรียลด้วยนะ หน่อยมีซีเรียลด้วย
เนี่ย
นุ่นซีเรียล
นี่เรียกเป็นหมู
ใช่กินซีเรียลใส่นม อร่อย เดี๋ยวเราพี่พรีมก่อนพี่พรีมกำลังไปปิ้งขนมปังอยู่นะครับมาแล้วคุณแม่อันนี้คือขนมปังปิ้ง น้องพรีมได้อะไรบ้างเนี่ย อ่ะ
ฟ้าขยับ
แนะนำเมนูอาหารหน่อยมีอะไรบ้าง
ไส้กรอกไข่ดาว
น้องพรีมกินไส้กรอกไข่ดาวแล้วก็
เราได้กินไหมอ่ะ
ปิ้งปังปิ้ง
ขนมปังปิ้ง
น้ำส้ม
แล้วก็อันนี้คืออะไรอ่ะ
อันนี้ครัวซอง
ขวดซอง
ครัวซองอ๋อ ข้างในคือมีช้อนกับส้อมถ้าเป็นครัว <laughs> แล้วก็คุณแม่กินไส้กรอกนะครับ
เช้า
แต่ผมไม่ไหวต้องกินข้าวต้มเพราะว่าเมื่อคืนหนักเลยครับ
อร่อยไหม
เข้าห้องน้ำสี่รอบ <laughs> โอ้ย พอจะหลับหน่อยนี่ถีบป้าอีกแล้ว
ป้าป้าเป็นหมู
ทั้งแทงเข่าทั้งถีบโอ้ย
น่ากิน
แล้วก็อยากนอนกลางด้วยนะ ลูกที่เคารพรัก <laughs> แล้วก็มีน้ำอะไรบ้างครับมีน้ำส้มน้ำเปล่าแล้วก็น้ำเก๊กฮวยนะครับอืม
ส้มน้ำเก๊กฮวย
แม่น้ำต้ม
อ่ะเดี๋ยวพวกเราขอตัวรับประทานอาหารก่อนที่จะไปเที่ยวทะเลกันต่อนะครับ
ค่ะหลังจากที่เราเช็คเอาท์ออกแล้วนะคะ เราก็จะพาน้องเอมี่มาเล่นสนามเด็กเล่นกันค่ะ
เอาไปเลยค่ะ อ๋อ อันนี้อยู่ริมหาดนะครับมีอันนี้อันนี้สนามเด็กเล่น
ใช่
อ๋อ
ไปไป ว้า
เลย
อ่ะ
เดินดีๆนะลูกเดินดีๆนะ โอ้โหโอ้ย
หาช่วยหาช่วยน้อง
อุ้ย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  อ่ะไปโน่นสไลเดอร์ฝั่งโน้นฝั่งโน้น
เอมี่
ฝั่งนี้ฝั่งนี้ อ่า นี่ นี่กับบรรยากาศ อันอันนี้เขาเรียกที่ไหนน้องฟิล์ม อันนี้เขาเรียกที่ไหนกัน หาด
เอ่อ
หาดจอมเทียน
อ่ะเดินตาม
ที่นี่ที่ไหนนะ
เคกับ
หาดจอมเทียนใช่ไหม
หาด
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เอมี่มาแล้วอ่ะมาเลยลูกมาเลย มาเลยเอมี่มาเลย
ไปตรงนู้นแล้วค่ะ
เอา มาทางนี้ <laughs> ที่นี่ที่นี่ที่ไหนลูกหาดจอมเทียน
หาดจอมเทียนนะคะ
โอ้บรรยากาศดีมากเลยน้ำใสไหมลองดูที่เมื่อคืนฝนตกหนัก
สไลเดอร์รอบนึง
เหมือนน้ำไม่ค่อยใส วันนี้เอมี่ขึ้นไปสไลเดอร์มาตรงนี้ แล้วจะได้ขึ้นไหมเนี่ย
โอ้เสน่ห์แรงนะเนี่ยไปที่ไหนก็มีแต่ผู้ชาย
โอ้
ดูหันหน้า
อ่ะ อ่ะ อ่ะพี่พรีมลองดูสักรอบหนึ่ง
ชอบอยู่แล้วบอก
อ่าสไลเดอร์ลงมาเลยไป
ไป
พาพาน้องเอมี่ขึ้นไปพี่น้องเอมี่กลัว <laughs> มันเข้าอุโมงค์ไงนางกลัว
ไม่ใช่มันไม่ค่อยลื่นไง
เหรออ่ะเดี๋ยวให้พี่พรีมลองเล่นให้ดูอ่าไปเลย พี่พรีมนำทีมเลย ลองรูนี้นะ <laughs> อ่าแล้วก็เอาอันนี้ลงไปด้วย
อันนี้ขึ้นไป
อ่าเดี๋ยวพี่พรีมขึ้นไปก่อน
พี่วีมัน
เอมี่
มันไม่ลื่นอ่ะ
หาตัวเองกำลังไหลลง หันไปหาตัวเอง
ไปเลย
ไปเลย
ฮัลโหล
มันลื่นไหม อ่าลงมาเลย อ่ะเดี๋ยวเราไปดูตรงนู้นกันหน่อยนึงเดี๋ยวค่อยมาถ่ายภาพนิ่งกัน อันนี้ เขาเรียก อ่า หาดจอมเทียน ที่พัทยาเมื่อคืนฝนตกหนักมากแล้วก็ ในจุดนี้เขาจะเขาจะแบ่งไว้เป็นโซนของ อ่า ที่พักสำหรับคนที่ไม่อยากไปนั่งเต็นท์ใช่ไหมน้องทีมโอ้บรรยากาศโดยรวมสวยมากครับ ทางนู้นมี staff พี่ๆ staff คอยช่วยเหลืออ่านักท่องเที่ยวนะครับ เวลาจมน้ำหรือว่าเวลาเกิดอุบัติเหตุ อันนี้เขาทำไว้ทำไมน้องพีม
เหมือนให้คนขึ้นไปอยู่บนนั้น
อ๋อแล้วก็กระโดดลงใช่ไหม
ใช่
เมื่อก่อนมันมีสะพานนะมันหายไปไหนแล้วไม่รู้ มันจะมีสะพานลงไปเลยไหมเป็นสะพาน สะพานพลาสติก สะพานแพ นี่ ดู อันนั้นก็สนไปลิงเลย <laughs> เมื่อคืนหลับสบายไหม
สบาย
เอ๊ะเมื่อคืนเห็นอะไรแปลกๆไหมเมื่อคืนในห้อง แล้วมีกระจกอยู่ใต้เตียงด้วย ปลายเตียงด้วย อ๋อ สนุกไหมเนี่ย ไปเดี๋ยวเราจะไปบ้านหิมะกันต่อ
เดี๋ยวต่อไปนะคะ เราจะเดินทางไปบ้านหิมะกันต่อนะคะทุกคน
พร้อมหรือยังไอ้มี่
พร้อมค่ะ
ไหนพร้อมทำหน้ายังไงพร้อมอ่ะ โอ้ ไปสู้